สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C++ กันนะครับผม โดย Text Editor ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือโปรแกรมที่มีชื่อว่า Dev - C นะครับผม แล้ววันนี้เราจะมาทำเครื่องคิดเลขแบบง่ายๆ ด้วยคำสั่ง if else กันนะครับ ก็อันดับแรกเปิดโปรแกรม Dev - C ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ new source file นะครับผม แล้วก็อันดับแรกเราต้อง include library ขึ้นมาก่อนครับ include library ที่มีชื่อว่า iostream นะครับผม แล้วก็สร้างฟังก์ชัน main เป็นฟังก์ชันหลักนะครับผม แล้วก็คำสั่งแสดงค่าหรือแสดงข้อความออกทาง output นะครับผมก็คือ cout หรือ count เครื่องหมายน้อยกว่า 2 ตัว double quote แล้วก็ข้อความนะครับผม แล้วก็ใส่เป็น semicolon เลยก็ได้นะครับผม แต่ว่าคำสั่งขึ้นบรรทัดใหม่ก็คือ endl นะครับผม หรือ end line นั่นเอง แล้วก็คำสั่งรับค่า input นะครับผมก็คือ print เครื่องหมายมากกว่า แล้วก็รับค่า num1 ก็คำสั่งนี้มาแล้วก็วางเลยนะครับผม อันนี้เป็นเครื่องหมายนะครับผม เก็บไว้ในตัวแปร string to เก็บไว้ในตัวแปร num2 นะครับผม แล้วเราก็มาประกาศตัวแปรข้างบนนะครับผม ลองรันดูก่อนนะครับ ลืม semicolon นะครับผม <laughs> อ๋อ ลืมอันนี้นะครับผม using name space standard ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย using namespace standard อีกทีหนึ่งนะครับผม ตามนี้ ถ้าเราใส่คำสั่งขึ้นบรรทัดใหม่ มันจะมาขึ้นบรรทัดใหม่ให้เราเลยนะครับผม เครื่องหมายตัวเลข ประมาณนี้นะครับผม ถ้างั้นเราไม่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่ มันจะได้แบบนี้นะครับผม ตัวเลขตัวที่ 1 เครื่องหมาย ตัวเลขตัวที่ 2 ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ if else ถ้า string นะครับผม เป็นเครื่องหมายบวก เอา num 1นะครับผมบวก num 2เก็บไว้ที่ตัวแปรที่มีชื่อว่า sum นะครับผม แล้วเราก็มาประกาศ sum เพิ่มข้างบน ก็ให้โชว์ค่า sum ออกทาง output นะครับผม เราจะมาลองดูกันนะครับ if บวกก่อนนะครับผม อ๋อ <laughs> เราเขียนตัวแปรผิดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็ก๊อปมาได้เลย เปลี่ยนเครื่องหมายนะครับผม ก็อันนี้คือคำสั่ง if นะครับผมจะประมาณนี้ ถ้า string เป็นเครื่องหมายบวกทำคำสั่งในปีกานะครับผม ถ้า string เป็นเครื่องหมายลบทำคำสั่งในปีกานะครับผม ถ้า string เป็นคูณทำคำสั่งในปีกานะครับผม ถ้า string เป็นหารทำคำสั่งในปีกา ส่วน else จะเป็นกรณีที่มีแค่2เงื่อนไขนะครับผม ก็คือ ถ้าเงื่อนไขแรกเป็นจริงจะทำในปีกาเงื่อนไขแรก แต่ถ้าเงื่อนไขแรกเป็นเท็จจะทำในปีกา else นะครับผม ถ้าเป็นเท็จจะให้โชว์คำว่า error นะครับผม ก็คือ อันนี้คือมันเป็นจริงนะครับผม แต่ว่าถ้ามันเป็นเท็จจะเป็นคำว่า error นะครับผม ก็คือใช้ได้แค่สถานการณ์ที่มีแค่2กรณีนะครับผม ส่วน else if จะเป็นในกรณีที่มีความเป็นจริงหลายเงื่อนไขนะครับผม แบบนี้ก็ได้ แล้วก็มาใส่ แล้วต้องมี else ตัวสุดท้ายข้างล่างนะครับผม ในกรณีที่เป็นเท็จนะครับผมเรามาลองรันดูก่อนนะครับผม ก็คือเงื่อนไขแรกบวกนะครับผม ถ้าเป็นจริงจะทำในบวก แล้วก็ else if เงื่อนไข2ถ้าเป็นจริงนะครับผม ถ้าลบเป็นจริงจะทำในลบ แล้วก็ else if 3เป็นคูณนะครับ แล้วก็ else if 4จะทำในหารนะครับผม แล้วก็ else ตัวสุดท้ายถ้ามัน ไม่ตรงกับเงื่อนไขใดเลยนะครับผม ก็คือจะเป็น error ประมาณนี้นะครับผมก็คือ ถ้าเป็น if ก็ใช้ได้หลายกรณี ในกรณีที่เป็นจริงทั้งหมด ส่วน if else ก็คือในกรณีที่มีจริงกับเท็จแค่ 2 กรณีนะครับผม ส่วน else if ก็คือในกรณีที่เป็นจริงหลายกรณีนะครับผม แล้วก็จะมี else ตัวสุดท้ายปิดท้ายด้านล่าง ในกรณีที่เป็นเท็จนะครับผม ก็ if else ในภาษา C++ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน using namespace นะครับผม ง่ายๆเลยนะครับผม using namespace ถ้าเราไม่ใส่ using namespace นะครับผม เราจะต้องมาเขียน standard แล้วก็ double colon ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับผม ประมาณนี้ จะเป็นคำสั่งใน iostream นะครับผมที่ต้องเขียนแบบนี้ทุกบรรทัดนะครับผม ฉะนั้นการที่เราประกาศ using namespace standard ไว้ข้างบนเลย เราจะได้ลดขั้นตอนที่ไม่ต้องมาเขียน standard ทุกบรรทัดนะครับผม ก็พอจะมองออกกันนะครับผมใน 2 ช่องนี้ ประมาณนี้นะครับผม using namespace standard ก็สำหรับคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม